สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้ก็มาในเมนูต้มแซ่บซี่โครงหมูค่ะ วันนี้มีความแซ่บๆถึงใจมากๆ แล้วก็วิธีการทำที่ไม่ยากแล้วก็ง่ายๆเลย แล้ววันนี้จะทำยังไงวัตถุดิบจะเยอะไหมยุ่งยากหรือเปล่า และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือซี่โครงหมูค่ะ ซี่โครงหมูมาในปริมาณอยู่ที่ ห้าร้อย กรัม หรือว่าครึ่งกิโลกรัมค่ะ ก็ซื้อแบบที่เขาหั่นเป็นแบบนี้มาแล้ว แล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ เรามาเริ่มทำกันค่ะ อ่า ขั้นตอนนี้ก็ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ซี่โครงหมูลงไป ขั้นตอนนี้ระดับไฟจะใช้ระดับไฟที่ไฟกลางค่ะ แล้วก็จะต้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ พอต้มไปเรื่อยๆค่ะ ซี่โครงหมูเริ่มสุกเนี่ย เขาก็จะคายเป็นน้ำมันแล้วก็น้ำเลือดขึ้นมา ก็จะเกิดเป็นฟองแบบนี้ ก็จะต้องช้อนออกให้หมดนะ เดี๋ยวเราจะเตรียมฝาหม้อปิดไว้แล้วก็จะต้มแบบนี้ โดยปรับระดับไฟลงมาเป็นไฟอ่อนนะ เราจะใช้เวลาต้มซี่โครงหมูทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ถ้าต้องการเปื่อยมากๆเลยก็ หนึ่ง ชั่วโมง แอดมินก็ประมาณครึ่งชั่วโมงพอไม่ต้องการเปื่อยมากนะ ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ จากนั้นมาดูวัตถุดิบต่อไป แอดมินใช้เป็นต้นหอมแล้วก็ผักชีไทยค่ะ นำมาหั่นซอยค่ะ แล้วก็มาดูวัตถุดิบต่อไปก็คือเครื่องต้มยำ มีข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูด แล้วก็ต่อด้วยพริกแห้งทอดค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะขามเปียก มะขามเปียกก็ประมาณหนึ่งก้อนเล็กๆค่ะ จากนั้นก็มารวบรัดตัดภาพมาที่หม้อที่เราได้ต้มซี่โครงหมูไว้ แอดมินต้มแค่ครึ่งชั่วโมงนะ จากนั้นก็จะเอาทุกอย่างใส่ลงไปก็คือเครื่องต้มยำ พริก แล้วก็มะขามเปียกค่ะใส่ลงไป จากนั้นเราจะใส่ผงปรุงรสลงไปเล็กน้อย แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นเดี๋ยวแอดมินจะต้มต่ออีกประมาณ สิบ นาทีเพื่อให้ทุกอย่างเข้าเครื่อง แล้วก็ให้มะขามเปียกละลายด้วยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เตรียมฝาหม้อไว้ ปิดไว้แล้วก็ตั้งเวลาให้ครบ สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลา สิบ นาทีแล้ว เราก็เดี๋ยวจะมาปรุงรสชาติกัน ต้มแซ่บเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวคั่วค่ะ ถ้าไม่ใส่ข้าวคั่วก็จะกลายเป็นต้มยำนะ ต่อไปค่ะ แอดมินใส่ข้าวคั่วลงไป ก็กะปริมาณ แต่แอดมินที่ใส่ลงไปก็คือประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วจะมาปรุงรสชาติ จะปรุงรสชาติโดยต้องปิดแก๊สก่อนน้ำจะต้องไม่เดือดนะ ต่อไปใส่พริกป่นลงไป แอดมินใส่อยู่ที่ สาม ช้อนชาค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาลงไป แล้วก็มะนาวค่ะ น้ำมะนาวบีบสดๆลงไปค่ะ ตรงนี้จะต้องปรุงไปแล้วก็ชิมไปค่ะ เอาความแซ่บๆจัดจ้านที่เราชอบเลย บางคนก็ชอบเปรี้ยวจัด แล้วบางคนก็ชอบเค็มนำออกมานิดนึงค่ะ ความแซ่บอะบางคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ก็วิธีการก็คือปรุงไปแล้วก็ชิมไปค่ะ ขาดอย่างไหนก็เติมอย่างนั้นนะ เมื่อได้แล้วอย่างสุดท้ายที่ใส่ลงไปก็คือผักชีกับต้นหอมค่ะ เมื่อใส่ลงไปแล้วก็คนค่ะ เห็นไหมคะ ต้มแซ่บไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำต้มแซ่บซี่โครงหมูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ